ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท ในทุกด้านของชีวิตยังมีศิลปะดั้งเดิมที่ยังคงสืบสานอยู่ หนึ่งในนั้นคือ การตีมีดโบราณ ศิลปะที่หล่อหลอมด้วยไฟ แรงกายและภูมิปัญญา วันนี้เราขอแนะนำลุงเทียนอินตนิช่างตีมีดแห่งหมู่บ้านแม่ตุงติง อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ ผู้เป็นแบบอย่างของการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่ นายเทียนอินตนิอายุ 71 ปี เกิดวันที่ 3 ธันวาคม 2547 อาศัยอยู่บ้านแม่ตุงติง หมู่ 5 ตำบลแม่สาบ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ที่ยึดอาชีพตีมีดมานานกว่า 40 ปี โดยยังคงตีมีด และได้พัฒนาเป็นมีดที่มีความสวยงาม มีด้ามที่แข็งแรง ทำให้สามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าได้ การตีมีดโบราณจึงเป็นมากกว่าการหลอมเหล็ก แต่เป็นการถ่ายทอดศาสตร์แห่งการเอาชีวิตรอด การอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และการเคารพในฝีมือคนทำ ทุกขั้นตอนล้วนต้องใช้ความอดทน ความชำนาญและจิตใจที่นิ่งสงบ การตีมีดจึงกลายเป็นศาสตร์ที่หลอมรวมทั้งร่างกายและจิตใจเข้าด้วยกัน ปัจจุบัน แม้เครื่องจักรจะผลิตมีดได้ง่าย และเร็วกว่า แต่คุณค่าทางวัฒนธรรม และความเป็นเอกลักษณ์ กลับไม่อาจถูกแทนที่ได้ การตีมีดโบราณ จึงไม่ใช่แค่การรักษาอาชีพ แต่คือการสืบทอดมรดกของท้องถิ่น เป็นสมบัติที่ไม่มีวันสูญหาย ตราบใดที่ยังมีคนเห็นคุณค่า และส่งต่อสิ่งนี้ต่อไป